อ่านะครับก็สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับช่วงบ่ายนะครับ ก็มารับชมกันต่อนะครับกับการประกอบเครื่องยนต์ส่วนบนของรถจักรยานยนต์ KAWASAKIKAZE หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็เดี๋ยวครูขอทวนนะครับเราต้องเปิดฝั่งจานไฟนะครับเพราะว่ารุ่นเนี้ย มันจะต้องดู mark นะมันไม่มีช่องหมุนล้อแม่เหล็กมันไม่มีช่องดู mark นะครับก็ต้องเปิดฝั่งจานไฟเอาไว้นะเพื่อจะดู mark แล้วสาเหตุที่ต้องเปิดด้วยก็เพราะว่าคันนี้คือครูเนี่ยได้เปลี่ยนตัวสะพานกดโซ่ หรือบางท่านอาจจะเรียกแค่สะพานโซ่บน นะแล้วก็โซ่ราวลิ้นหรือโซ่ timing นะซึ่งครูบอกว่า ขนาดนี่น้องๆรถโซ่ ที่อยู่ในเครื่องรถบิ๊กไบค์ซูเปอร์ไบค์ได้เลยนะครับใหญ่มากนะครับอ่า ทีนี้เราต้องเริ่มต้นด้วยอย่างไรนะครับก็คือเดี๋ยวครูเนี่ยจะนำลูกสูบนะครับที่ใส่แหวนอย่างถูกต้อง แล้วก็จัดตำแหน่งปากแหวนไว้คร่าวๆแล้วเนี่ยมาทำการใส่ ลูกสูบ อ่านะครับ ก็ก่อนใส่นะครับ ครูก็ชโลมน้ำมันเครื่องใหม่ ที่ปลายก้านสูบด้านเล็ก นะครับ อ่าเดี๋ยวครูขออนุญาตข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับครูก็นำลูกสูบ มาทำการใส่ นะครับ ของคาวาซากินะครับอย่าลืมนะฮะต้องพยายามย้ำอยู่เสมอว่า คำว่า อี เอ็กซ์ ที่ย่อมาจากคำว่า exhaust ที่แปลว่าไอเสียเนี่ยอยู่ทางด้านล่างหรือทางด้านลิ้นไอเสียนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครูชโลมน้ำมันเครื่องนะครับที่สลัก นะครับสลักลูกสูบนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จัดการนำลูกสูบเข้าไปติดตั้งกับก้านสูบ ตตอนนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการถลอกเป็นรอยนะครับ สักครู่ ไอไอซองประเก็นมาได้ครับประเก็นฝาที่เป็นเหล็ก นะครับ ครูก็ลองไว้นะครับ อ่าคือครูไม่ได้มาเน้นโชว์ทำด้วยความรวดเร็วนะครับคือเราดูที่ความละเอียดรอบคอบและความถูกต้องเป็นหลัก ก็จะมองเห็นลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าครูก็ กลัวท่านผู้ชมจะไม่เห็นนะครับอ่าครูใส่ สลักนะครับเข้ากับก้านสูบได้นะครับครูก็ดันสลักเข้าไปนะครับ อ่า ตอนนี้ครูออกแรงดันสลักลูกสูบด้านขวานะครับเมื่อนั่งเมื่อขึ้นนั่งคล่อมรถ อ่าเป็นการตรวจสอบไปด้วยว่า ไอ้กิ๊บล็อกสลักลูกสูบที่ครูใส่รอไว้ตั้งแต่ทีแรกเนี่ยไม่หลุดนะครับ ทีนี้พอครูใส่สลักและทดสอบแล้วว่ากิ๊บล็อกสลักลูกสูบฝั่งซ้ายไม่หลุดนะครับครูก็จะใส่ สลักลูกอ่ากิ๊บล็อกสลักลูกสูบทางด้านขวา ก็ ต่อให้เก่งและชำนาญแค่ไหนนะครับคือครูก็ยังทำเหมือนเดิมคือจะใช้ ผ้าแห้งสะอาดเนี่ยนะครับมาปิด นะช่องว่างไว้ เผื่อ มันพลาดกันได้นะครับกิ๊บล็อกอาจจะกระเด็นเข้าไปข้างใน ใส่กิ๊บล็อก อ่ะกิ๊บล็อกตัว G จะใส่ง่ายนะครับ อ่ะจะไม่เหมือนตัว C นะตัว C จะใส่ยาก อ่า พอใส่กิ๊บล็อกสลักลูกสูบข้างขวาได้เสร็จก็เหมือนเดิมนะครับก็คือว่าเราจะไม่เอาปากกิ๊บล็อกเนี่ยนะครับมาไว้ตรงช่องว่างนะครับครูก็หมุนจัดตำแหน่งก่อน ตอนแรกคือเราแค่ใส่เข้าไปนะครับ อ่านะครับ อ่าครูจัดตำแหน่งปากกิ๊บล็อกละว่าไม่ตรงอ่ะตรงช่องว่างที่ลูกสูบนะครับ หลังจากนั้นคือครูก็จะมาทำการทดสอบครูก็จะดันสลักลูกสูบฝั่งด้านซ้าย ทดสอบว่ากิ๊บล็อกสลักลูกสูบข้างขวาไม่หลุดนะครับ อ่าโอเคนะดันแล้วไม่หลุดถ้าอย่างนี้คือปลอดภัยนะครับ ถัดจากนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะนำตัวปลอกสลัก นะส่วนท่านใดจะเรียกบูเสาเสื้อนี่ครูก็ก็เรียกของท่านไปนะครับแต่ครูเรียกปลอกสลักนะครับ อ่า ครูก็จะเอาผ้า ออก นะใส่ปลอกสลักคืน สักครู่นะครับ อ่าปลอกสลักนะครับจะอยู่ที่เสาบนขวา กับเสาล่างขวาเมื่อเรานั่งหันหน้าเข้าหาเครื่อง สิ่งที่ครูห่วงก็คือตอนถอดเนี่ยนะครับเอาครีมไปจับแล้วเป็นรอยเนี่ยนะครับเนี่ย นี่นะฮะถอดออกมาแล้วครีมไปจับแล้วมันเป็นรอยนะครับตอนเวลาใส่กลับก็ลำบากคนใส่อีกนะไอ้คนถอดก็คือกูถอดออกอย่างเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวครูขอหยุดวิดีโอนะครับเพื่อแก้ไขตรงไอ้ตัวปลอกสลักไว้ก่อนนะครับ อ่านะครับครูจัดการใส่ปลอกสลักนะครับหรือท่านจะเรียกว่าบูชเสาเสื้อกันแล้วแต่นะครับสองตัวนะครับ เสร็จเรียบร้อยครูก็ใส่ประเก็นนะครับ อ่าตีนเสื้อสูบนะครับประเก็นเสื้อสูบแล้วแต่เราจะเรียกเข้าไปนะครับทางด้านล่าง อันนี้เป็นประเก็นใหม่ของแท้นะครับ พอถึงขั้นตอนตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูก็จะต้องมาตรวจสอบอีกทีนึงว่า ตำแหน่งปากแหวนเนี่ยยังอยู่ตรงเหมือนทีแรกที่เราจัดไว้จากภายนอกไหม นะครับตรวจสอบอีกทีนึง ถ้าตำแหน่งปากแหวนตรงถูกต้องก็เดี๋ยวจะทำการประกอบเสื้อสูบ แต่ถ้ามันไม่ตรงมันเคลื่อนก็ทำการแก้ไขให้มันตรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าตอนที่เราใส่ตัวลูกสูบเข้ากับก้านเนี่ยถ้าเราระมัดระวังพิถีพิถันหน่อยเนี่ยตำแหน่งปากแหวนก็จะไม่ค่อยเคลื่อนนะครับทีนี้จากการที่ครูดูเนี่ยตำแหน่งปากแหวนอัดตัวที่สองเนี่ยจะเคลื่อนมาหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวครูจะทำการแก้ไขตำแหน่งปากแหวนนะฮะขอหยุดวิดีโอไว้ อ่านะครับครูจัดตำแหน่งปากแหวนให้ตรงตาม มาตรฐานของคาวาเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็จะนำเสื้อสูบ ตัวนี้ก็คือคว้านแล้วนะครับเป็นไซส์ ศูนย์จุดห้าศูนย์ หรือไซส์ ห้าสิบ นะครับก็จะทำการใส่เสื้อสูบ ก็ต้องระมัดระวังพิถีพิถันหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าของรถเขาก็เสียเงินไปแล้วนะครับนะ ก็เดี๋ยวเวลาใส่นะครับคือครูจะใช้เล็บหรือใช้ไม้จิ้มฟันไม้เสียบลูกชิ้นหรือตะเกียบนะครับตรงจุดที่มันเป็นแหวนถ้าเราใช้เล็บไม่ได้นั้นคือง่ายๆคือเวลาทำพวกนี้คือครูจะไม่ใช้พวกเหล็กแหลมอะไรเนี่ยนะครับไปไปกดที่แหวนเพราะเรารู้ว่าการทำให้แหวนมันเป็นรอยเนี่ยมันก็ไปทำให้กระบอกสูบเนี่ยเกิดรอยได้ แต่ถ้าถามว่าแล้วครูซี่ลวดมาทำไมนะครับคือซี่ลวดเนี่ยเดี๋ยวครูจะไว้ใช้คล้องโซ่ นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวขั้นตอนการเอาเสื้อเข้ากับลูกสูบเนี่ยคือครูขออนุญาตหยุดเพราะมันต้องใช้เวลานะครับ นะครับตอนนี้นะครับครูใส่เสื้อสูบเข้ากับลูกสูบไปได้นะครับแล้วครูก็ใช้ซี่ลวดเนี่ยนะครับไปคล้องโซ่ออกมานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะดันเสื้อสูบเนี่ยนะครับให้เข้าไปสนิทกับตัวเรือนหรือตัวแข้งเครื่องยนต์ นะอันนี้เดี๋ยวครูเอาซี่ลวดคล้องโซ่ไว้ก่อนนะครับ จับไว้หน่อยนึงนะครับ ที่ครูห่วงก็คือเนี่ยนะครับไอคนถอดปลอกสลักเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับที่ครูห่วงเนี่ยนะครับคือคนถอดปลอกสลักเนี่ยแหละ นะขออนุญาตหยุดวิดีโอนะแก้ไขงานตรงนี้ อ่าเวลาเราถอดปลอกสลักนะครับที่ฝาสูบที่เสื้อสูบเนี่ยนะครับ ก็ถ้าต้องการจะใช้ปลอกสลักตัวเก่าไม่อยากจะเสียตังค์เพิ่มเพราะว่าบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ย ไอตัวปลอกสลักหรือบูชเสาเสื้อที่เราเรียกเนี่ยนะครับบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยตัวหนึ่งประมาณห้าสิบบาทนะครับ เพราะนั้นเวลาจะเอาครีมจะเอาอะไรไปจับนี่ก็ต้องระวังด้วยแต่คือครูก็เข้าใจนะครับว่าบางทีคือมันแน่น ถึงแม้ว่าเราจะพิถีพิถันมันยังไงมันก็อาจจะเป็นรอยนะครับ ถ้าพอมันเป็นรอยเนี่ยเวลาเราจะทำให้ชิ้นงานมันประกบและสนิทกันเนี่ยมันสนิทไม่ได้ นั้นสุดท้ายก็คือลูกค้าหรือเจ้าของรถเนี่ยก็ต้องเสียตังค์เปลี่ยนปลอกสลักตัวใหม่นะฮะ แล้วถ้าเกิดในกรณีเป็นปลอกสลักที่อยู่ตีนเสื้ออย่างเงี้ย ถ้าเกิดในกรณีมันเยินใส่แล้วมันไม่สนิท ก็ต้องดึงเสื้อสูบออกมาอีกแล้วเดี๋ยวต้องมานั่งใส่เสื้อเข้ากับลูกสูบใหม่อีกมันเสียเวลานะครับก็ เตือนไว้ด้วยความหวังดีนะครับ นะ อ่ะ พอครูใส่นะครับเสื้อสูบเข้าไปเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ตรงนี้คือประเก็นใหม่ปลอกสลักสองปลอกอยู่ครบ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนะครับเราก็จะทำการคล้องโซ่ราวลิ้นหรือโซ่ไทมิ่งเนี่ยให้ตึง แล้วเราก็ลองหมุนตรวจสอบดูนะพยายามหมุนตามทิศทางที่เครื่องมันหมุน เพื่อดูว่า อ่าลูกสูบหรือเสื้อสูบที่ประกอบเข้าด้วยกันนั้นเนี่ยเวลามันหมุนเนี่ยมีการเสียดสีมีรอยมีแตกหักมีเสียงอะไรผิดปกติไหม อ่า โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนเราประกอบน้ำมันเครื่องที่เราชโลมไปที่ภายในกระบอกสูบเนี่ยก็ ชโลมไปเสร็จแล้วก็เอานิ้วกวาดๆพอประมาณถ้าชโลมไปเยอะลูกสูบมันจะดันออกมาเลอะเทอะ ถ้าในกรณีเป็นรถระบายความร้อนด้วยน้ำรุ่นที่เขาน้ำมาขังไว้ที่เสื้อเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องยนต์สูบเอียงหรือสูบตั้ง อ่าลูกสูบกับแหวนลูกสูบมันจะดันน้ำมันเครื่องที่เราที่เราหล่อลื่นไปเนี่ยออกมาแล้วมันไปขังอยู่ เดี๋ยวพอเวลาเราเติมน้ำหล่อเย็นเราติดเครื่องเนี่ยในน้ำก็จะมีคราบน้ำมันเครื่องปนอยู่นะครับเดี๋ยวเจ้าของรถอาจจะสงสัยหรือตกใจ ซึ่งในคันนี้ก็ปกตินะครับกดสิครับเสื้อ เหมือนพี่ปุ้ยไม่ค่อยได้ออกแรงเลยนะครับแทนที่คุณจะกดตรงนี้กับตรงนี้
โอ้ยไปโดนตรงนั้นจานเลย
เออ มันจะโดนอะไรล่ะครับ เนี่ยผมหมุนมันก็เพเยอแล้วครับ อ่าขั้นตอนการตรวจสอบนะครับคล้องโซ่ไทมิ่งเอามือดันเสื้อสูบแล้วหมุนล้อแม่เหล็กตรงนี้ รถคันนี้ผ่านแล้วนะครับไม่มีอะไรผิดปกติ หลังจากนั้นนะครับครูก็จะใส่ตัว สะพานรองโซ่นะหรือบางคนจะเรียกสั้นๆสะพานล่างก็ได้นะครับนะต้องบอกว่า ค่อนข้างใหญ่และแข็งแรงนะครับนะเป็นพลาสติกล้วนๆ แต่ตรงเนี้ยใช้งานไปนานๆเข้าเนี่ยมันก็กรอบแล้วก็แตกได้เหมือนกัน ดังนั้นถ้าเกิดในกรณีจะใช้อันเก่าเนี่ยก็คือตรวจสอบให้ดีนะครับแต่ถ้าไม่มั่นใจไม่สบายใจแจ้งเจ้าของแล้วก็คือเปลี่ยนใหม่ไป ถ้าเปลี่ยนใหม่มันก็ชัวร์นะแต่ว่ามันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น พอเวลาคิดค่าใช้จ่ายรวมมาบางคนก็บอกว่าแพง ถ้าพิจารณาแล้วมันไม่ดีแล้วเราไม่เปลี่ยน เอาไปใช้งานได้อีกไม่นานสะพานโซ่มันแตกมันหักมันก็มีประเด็นกันอีก นะครับครูจะใส่สะพานโซ่ตัวล่างนะครับใส่ ต้องต้องดูให้ดีด้วยนะครับว่ามันเข้าตำแหน่งเข้าช่องมันหรือเปล่านะครับ อ่านะครับ เพราะนั้นการการที่เรายังไม่ปิดฝาครอบมันก็จะดีอย่างหนึ่งคือเวลาเราใส่เนี่ยเราจะมองเห็นว่าไอ้ปลายสะพานรองโซ่เนี่ยมันสวมเข้าไปในช่องหรือตำแหน่งมันได้หรือเปล่า ส่วนทางด้านบนเนี่ยมันต้องเข้าร่องมันอยู่แล้วเพราะถ้ามันไม่เข้าร่องเนี่ยเดี๋ยวเราปิดฝาสูบไม่ได้ พอครูใส่สะพานรองโซ่ตัวล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับครูก็จะทำการใส่ปลอกสลัก อันเนี้ยที่จะใส่นะครับถ้าเราหันหน้าเข้าหาเครื่องคือเสาบนซ้ายหนึ่งตัว อ่าโทษนะครับเสาเสาบนขวาหนึ่งตัวนะครับโทษนะฮะครูบอกผิดเสาบนขวาหนึ่งตัว แล้วก็เสาล่างซ้ายหนึ่งตัวนะครับขออภัยนะครับครูบอกผิด ส่วนตรงข้างล่างตีนเสื้อนี่คืออยู่ที่เสาบนขวากับเสาล่างขวาสองตัวเลยนะครับ บนขวาล่างขวาถ้าเราหันหน้าเข้าหาเครื่อง พอครูใส่ปลอกสลักสองตัวเสร็จ สะพานกดสะพานรองทุกอย่างอยู่ในตำแหน่งเรียบร้อยนะครับครูก็จะทำการใส่ปะเก็นฝาสูบ อ่า นั้นในในกรณีที่รื้อออกมานะครับเจ้าของบอกว่างบประมาณไม่พอ จะให้ครูใช้ประเก็นอันเก่าประเก็นฝาสูบอันเก่า แล้วให้ครูเนี่ยทา กาวหรือทาประเก็นเหลวเนี่ยคือครูก็ทำให้นะแต่ครูบอกว่าหลังจากทำงานเสร็จคือไม่รับผิดชอบผลงานใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ย จะแท้หรือจะเทียมโอเคยังพอรับประกันผลงานได้อยู่ อ่านะครับนำโซ่นะครับให้มันลอดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับครูก็จะนำฝาสูบ ฝาสูบที่เราล้างทำความสะอาดนะครับบดวาล์วเปลี่ยนซีลก้านวาล์วอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับมาใส่เข้าไปนะครับ ก็ต้องระวังผิวสัมผัสเป็นรอยนะครับ ฝามันใหญ่โตมโหฬารดีนะครับแล้วก็ใช้ ซี่ลวดนะครับคล้อง ต้องระวังนะครับชิ้นส่วนต่างๆมีความคมนะครับ อาจจะเกิดแผลได้ ก็ ดันฝาสูบเข้าไป ดูด้วยนะสะพาน กดโซ่บนเนี่ยมันชนกับฝาสูบหรือเปล่า อ่ะโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ทีนี้นะครับพอครูใส่ฝาสูบไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมันจะมีน็อตข้างๆสองตัวนะครับ นะรุ่นนี้ใช้น็อตข้างๆยึดระหว่างฝาเสื้อแข้งสองตัวยาวๆเดี๋ยวน็อตทั้งหมดตรงเนี้ยหกตัวเนี่ยคือครูขันด้วยประแจปอนทั้งหมดแต่ตอนนี้คือขออนุญาตใส่เข้าไปคาตามตำแหน่งไว้ก่อน นะครับสองตัวนี้นะเดี๋ยวครูเอาเครื่องมือบล็อกเล็กมาแล้วครูจะหมุนนะครับ แล้วก็จะเป็นน็อตยึดฝาสูบนะครับ เป็นน็อตหัวหมวกทั้งหมดสี่ตัว นะครับ พอเราขันน็อตนะครับน็อตฝาสี่น็อตข้างๆสองนะครับขันพอประมาณเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการขันด้วยประแจปอนหรือประแจวัดแรงบิด เวลาขันนะครับคือต้องขันฝาสี่ตัวให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะมาขันสองตัวข้างๆ เดี๋ยวครูจะขออนุญาตบอกค่าแรงขัน อ่าเมื่อเช้ากระดาษที่ผมจดโพยไว้ไว้ไหนวะ อ่าโดยค่าแรงขันนะครับน็อตฝาสูบเนี่ยนะครับใช้ค่าแรงขันยี่สิบสองนิวตันเมตร แล้วก็น็อตทางด้านข้างเนี่ยใช้ค่าแรงขันสิบสองนิวตันเมตร ในการขันน็อตฝาสูบสี่ตัวยี่สิบสองนิวตันเมตรเนี่ยคือครูไม่ได้ตั้งค่ายี่สิบสองแล้วขันทีเดียวนะครับเดี๋ยวครูจะมาแบ่งขันทั้งหมดสี่เที่ยว นะโดยเที่ยวแรกเนี่ยครูอาจจะเริ่มต้นที่สักสิบนิวตันเมตรสี่ตัว แล้วก็มาสิบห้านิวตันเมตร แล้วก็มายี่สิบสองนิวตันเมตร นะแล้วก็ครั้งที่สี่ก็มาทวนด้วยยี่สิบสองนิวตันเมตรอีกทีหนึ่งเพื่อให้ฝาสูบเนี่ยมันสนิทจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องฝาโก่ง ถ้าในเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศเนี่ยนะครับเวลามีปัญหาเรื่องฝาโก่งหรือฝาบิดเนี่ยปัญหามันจะเกิดน้อยกว่าเครื่องยนต์ที่ระบายความร้อนด้วยน้ำเพราะถ้าระบายความร้อนด้วยน้ำเนี่ยจะเจอปัญหาน้ำเนี่ยมันจะรั่วผ่านปะเก็นหรืออาจจะรั่วผ่านโอลิงมานะครับ เพราะนั้นถ้าถ้าเราขันพวกนี้ได้ตามค่าแรงขันเนี่ย งานที่ออกไปมันก็จะมีคุณภาพลดการเกิดปัญหา เดี๋ยวตรงค่าแรงขันเนี่ยคือครูขออนุญาต หยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับก็คือแค่ใช้ประแจปอนขันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขั้นตอนในการประกอบนะครับ ส่วนชิ้นส่วนเครื่องยนต์ส่วนบนของคาเซ่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็เอาไปประยุกต์ใช้กับเชียร์คาเซ่หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค เอส อาร์ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้ประมาณนี้ นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวพอครูทำตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะมาเป็นคลิปเกี่ยวกับการตั้งโซ่ timing นะแล้วก็ เวลาตั้งโซ่ timing เสร็จก็ไอ้กลไกตัวนี้นะครับ เค เอ ซี อาร์ นะครับ Kawasaki Auto Compression Release นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ